สวัสดี FC ยามแลงนะคะ พบกันเช่นเคยกับยามแลงนะ <laughs> วันนี้หนาวทั้งวันนะคะ เดี๋ยวอัปเดตแก้มมุกตาให้ดูในชุมชนเนาะ <laughs> น้องแก้มแตกนะคะ FC เพิ่นก็เลยบ่อยากพาเพิ่นออกมาตากลมตากแดด <coughs> ไอทั้งหัวเมียอะไรเนี่ย <coughs> อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ รักษาสุขภาพด้วยเด้อ แดดไม่ใช่ว่าจะอุ่นนะคะ เพราะมันลมเนาะ <coughs> อันนี้คืออะไรเนี่ย จะมาติดอะไรเนี่ย
ป้าย
ห้ามเข้าใช่ไหม <laughs> ไปห้ามเข้าเหรอ
ป้ายห้ามเข้าแล้ว หนาววะ
พี่แม่มนะ <coughs> สุดยอดเลย ฮะ ค่ะเพราะจากไหน นู่นน่ะ
โอ้ยงามคือเก่าละพี่
ขี่ไล่ก็บ่ให้ได้เนาะ โอ้ย
หนูกันยังว่าผมยังว่าถ้าดันมาหาเสื้อแขนยาวแขนยาวมานำอะไรที่มันจะหนาวแต่ถ้าเรื่องเขาฮ้อน
เนาะ แมน เดี๋ยวติดยังไงคะเนี่ย
ที่2 บาทเลย
ค่ะ ยังไง อู้ยลม อู้ยหนาว ฮะ มันจะตกน้ำจะท่วม
ได้เอาทองมาขีดให้
ไอเอาอีกแล้ว
แล้วผม คุณเก้าอี้พี่หนูนานะฮะเอาพี่หนูนายังไงวะ
ไม่รู้ อัปเดตบ้านมีนูนานะตอนนี้ก็ขนของมาหมดแล้วนะคะเพื่อน
แค่วะ
บ้านเราเนาะคักอีกแล้วจักอีหยังก็คัก หนาวจนหนูพาน้องมุกตาออกมา
มาได้
หน้าเขาแตกเบิดเดี๋ยวนี้ค่ะ
ดูเก้าอี้นะเด้อ ดูเก้าอี้นะ
เอาเตียงนี้เห็นอย่างนี้เตียงนอนญี่ปุ่นเหรอ
เพราะมันจะไป
อ๋อติดสติกเกอร์ ว้าคือหนาวแท้พี่เว้ยก็บอกเขาอยู่ในบ้านนี่อุ่น
ออกมารับอากาศไหม
โอ้ย
ร้อนตลอดเลย
หนูก็บอกมาเลยหนูก็หนาว
ขอบคุณครับ
อ๋อปลายมันปิว ลมแรงค่ะลมแรง นอนเนี่ยนอนเนี่ย เร็วไปกินข้าวมีใครลงไปไปกินข้าวเร็ว เหมือน
โอ้ยบ่มีน้ำบ่ได้เลยเหรอ
เอาน้ำ
น้ำมัน
อุ้ยหนาว หุ่นอะมึงลมเลยค่ะซีมึงลมเลยลมนะคะ เราจะไม่ใส่เสียงดนตรีนะจะให้ซีได้ฟังเสียงลมด้วย โอ้ย อารมณ์ขนาดนี้ก็พอแล้วดีนะ โอ้ยคุณอะ หนาวจนไม่อยากทำอะไร พอดีทีวีเป็นแบบอย่างก็ลืมแล้ว
ฮะ
ดิจิตอล
อะไร
ทีวีไหม
เออมันเป็นทีวีดิจิตอล
ทีวีเป็นแบบดิจิตอลมาแบบบ่แม่นแบบ
สมาร์ทนะ
smart เชื่อมมันกับ Wi-Fi บ่ได้ต้องซื้อกล่อง <laughs> พี่จริงซื้อกล่องอยู่แล้ว คักเด้บ้านเขียวนะมันมีมุมแบบชิวๆพร้อม
โอ้ย
เมื่อคืนพี่มาดึกวะ
เออ4 ทุ่มอ่ะ
อ๋อ
พ่อใหญ่มาย่าง พ่อใหญ่มาย่างเมื่อกินอีกโลเนี่ย
ฮะ ยังมากินอีก4 ทุ่มนะ
เออหมาสองตัวมากินน้ำ
อุ้ยบ่หนาว อ๋อ สมพ่อว่าจะอยู่ตรงนี้เนาะเอิ้นไปกินข้าวของยายกับพี่ไปตีเงี้ยโต
เออปิ้งเนื้อกินน้ำเมื่อคืนเนี่ยแบ่งเครื่องไว้เมื่อเช้า
คุณด่า
แต่ว่ามันเสยตี
สวย
กินปิ้งเนื้อข้าวเหนียวแหละ
นอนนี่นี่ชินนะสลับกัน
แล้วมุมในสี่บ่แอล
ได้เบิดเอาลวด เดี๋ยวเราตามดีๆไปนะคะ อีกไฟหนึ่งก็สะเอาไว้ก่อนในไฟหนึ่ง
เออกระติดพูดเลยอะตามพูดเหรอ
ติดหลายๆก็ขี้ไล่เนี่ย
เออบ่ขี้ไล่หรอก
ติดหลายกลายเป็นสวนสัตว์
ไปจะถ่ายคลิปรถที่พาไปเบิ่ง เขามาลงมาเลยเด้
อ๋อ
มา
เดี๋ยวที่ไปเบิ่งอยู่
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เดี๋ยวติดสติกเกอร์ก่อนแป๊บนึง
อันนี้คือ
อุ้ย
ทางร้านทำเกินนะคะ พรุ่งนี้นะคะแน่นอนใช่พรุ่งนี้
แมน
บตัวอีกตัว
ตัวหยังอันแผ่นอันนี้มันใหญ่โพด โอ้ยตรงนี้คนมาจับนำเดี๋ยวนี้เนาะ
แล้วก็ค่อยดึงเลื่อนออกมา มือหนึ่งเลื่อนมือหนึ่งรีด นั่นละ
กระจกเลือดดำน่ะ
มันต้องติดใส่แผ่นขาวเนาะแบบนี้เนาะ จะเห็นนะ ก็เห็นอยู่นะคะ โอเค เรียบร้อย
กันแดด
กันแดดสองเบ้านะเบ้าหน้า อันนี้วิศวกะ ออกมาแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ แต่ว่ามันมีไฟของดิจิตอลเนาะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรถนะคะ ไปน้ำบเดีย
ไปเลยไปรอดนี่ตัวนี้ก็
ตอนนี้เราก็จะมาดูรถนะคะ ตามที่สัญญาไว้เมื่อวานนี้เนาะนะคะ พี่แหม่มก็มาเปิดรถให้แอลแล้วนะคะ เราจะมาดูกันนะคะ ตอนนี้ก็พูดเหมือนเสียงขึ้นจมูกแล้วนะคะ FC อากาศมันอันนั้นเนาะ อากาศมันเย็นๆนะคะ วันนี้เย็นนะคะ เย็นมาก เย็นเย็นที่สุด คือนั่งในเนี่ย มา เบาะแม่งคักเนี่ย <laughs> เราต้องไปชมนะคะ หลังจากรื้อแล้วเป็นยังไง โอ้ โอ้ อุ่นน่ะอยู่นี่ไหม
อืม
อันนี้คือตอดมากๆมันสดวะ
อย่าง
มีไฟวะเหรอที่พี่สิปูกระเบื้องวะเนี่ย โครงการมันไหนปูกระเบื้อง
ว่าจะ ตีให้มันเสมอกันแล้วก็สิปูกระเบื้อง
เอาพื้นเท่ากันแล้วก็ปูกระเบื้องเลย คักเนาะ แล้วเวลาลูกค้ามาสะนอนนวดสิบ่ไปเลี้ยงกันนอนนวดสิบ่
เขาก็เฮ็ดนั่นเอาตู้กั้นก็ได้หรือผ้าม่านกั้น
ไปล็อกไปล็อกมันเนี่ย
อืม ถ้าว่าผู้สินวด
คือ
ถ้าบ่นวดถ้าก็นวดเครื่องนึงข้างหน้าข้างหลังเขาก็อยู่ เฮ็ดได้สองสามกรณีพุ่น
คักเนาะ
ถ้าเขาว่าฮ้อนเขาบ่ขึ้นมาก็นอนนวดข้างล่างก็ได้
มันก็บ่เชิงว่าร้อนเนาะถ้าเปิดหน้าต่างออกอะ เย็น
เจาะหน้าต่างอยู่
เพราะอยู่นี่มันโล่งอยู่แล้วแหม
เจาะหน้าต่างเนี่ย เจาะหน้าต่างเฮ็ดบานเลื่อน
แม่น
ให้ลมเข้า
แม่นยามเราสิมีแบบ รีแลกซ์แบบลมเข้าเนาะ
อืม
หามันมี
เอาอากาศ
หามันเป็นกินอัพแบบนวดแบบหยังให้น้ำยานวดเห็นไหม
แม่น
โอ้ดีๆสิใช้บริการดูหน่อยดีๆ <laughs> มักเจ็บมักปวด เรียบร้อย อันนี้สะอันนี้คือหยังเนี่ย
หึ
อ๋อตรงนั่งบ่
เบาะห้อง
อ๋อ เราบ่ห้องนั่ง อันในลุงพลไม่เสียเอาค่ะ
นั่นแหละ
อ๋อข้างล่าง
เอาเบาะอันนี้ไปลงให้เรา
อ๋อข้างล่างนั้นก็จะเอาไปที่นาลุงนะคะ
ลุงสิเฮ็ดอันให้คน FC นั่ง ที่ว่าเฮ็ดให้ YouTube นั่ง ยกไปกันเลยว่าซั่นลุงว่าสิเฮ็ดแบบยาวเป็น4นั่งนำกันได้4ถึง6พุ่นน่ะ
นั่งชิวนั่งเล่นนั่งหยังนั่งโหลดคลิปนั่งหยังก็ได้เบิดเลยเนาะ
เออ
เวลาอัน FC มาสิแม่เพิ่นก็สิได้นั่งแบบสบายๆ
แม่นมันบ่ได้เสียเด้นี่เฮ็ดดีๆไปไว้
แม่นอยู่ เอาที่นอนนี้มันมีตั้งนานแล้วบ่เนี่ย
พี่ก็นอนอยู่คนเดียวนอนอยู่กระท่อม
อ๋อ อันนี้ค่ะ
ผ้าห่มนวมสี่ผืน
หนาว
เป็นแนวคนไปนอนห้องหมด ที่นอนอันนี้แล้วก็ที่นอนอย่างสาม
หนาว <coughs> โหดอะ
ตอนที่มันอยู่กระท่อมไม้ไผ่เนี่ย ไปอยู่กกอกเดือนคุณตัว
เดือนกว่าเหมือนกัน ไม่ต้องห่วงกล้องมันสวยอยู่แล้ว
มันนี่ไม่ได้เฮ็ดอย่างเลย
หน้าสด
ไม่ได้แต่งหน้า
หน้าสดหน้าสดเป็นยังงามอยู่แบบ
บาก
คักเนาะ ส่วนพวงมาลัยนี่คือไม่รื้อมันมา
มันอยู่ในสภาพเดิมเมิด
ก็ดีล่ะ มันก็จะได้ไปแบบ เอาไว้ให้ลูกค้าเบิ่งเฮาแหละเบิ่งนำมัน
ให้เขาเห็นว่ารถมันยังเป็นรถอยู่
อืม
มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงจากอันอื่นนะ
ค่ะ
มันเป็นรถอยู่เหมือนเดิมเรานอนบนรถนะ
ค่ะ ก็ดี
เดี๋ยวอันนี้มีต้องเข้าได้
ไอเดียดีนะฮะ
เสียดายอันนี้เปิดบ่ได้
บ่ออกเปิดบ่ได้ฝุ่นมันหมุนไปหมุนมาได้บ่เนี่ย อ่ะโอเคเนาะนะคะ สำหรับข้างบนนะคะ
มักมันพื้นเป็นอลูมิเนียมนี่แหละ
เออมันจะเป็นจังซี่ทุกคันนี่พี่
หืม
มันจะเป็นแบบนี้ทุกคันแต่ว่าคันเก่าๆมันจะเป็นไม้
อืม
แล้วทีนี้นะคะ พอเพิ่นปูพื้น เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตอีกทีนะคะ คอนเทนต์เรายังยาวไปนะคะ ตกแต่งด้านบนเนาะ ข้างล่างอาจจะเบิ่งแบบจังนึงขึ้นมาแบบโอ้โหนะคะ
ปูกระเบื้องให้มันจะเหมือนกันนะปูกระเบื้องยาวเลย แต่ทางนี้เอาไว้เหมือนเดิม
แผ่นใหญ่บ่
มันอยู่ในสภาพของรถ
เพราะว่ามันอย่างนั้นมันก็ไว้เก็บของก็ได้ข้างบนน่ะ
ให้มันให้คือว่าเขาอยู่ทั้งรถเข้าใจปะบางใดบางงามเขาก็เอาอย่างแอม
ให้มันเป็น feel เรื่องรถเลย
จ้ะ ไม่ใช่ว่าเรานอน ห้องโล่งๆแต่เรานอนบนรถทำมีลักษณะของรถอยู่
อันนี้คือความฝันตั้งแต่เด็กนะคะ
ความฝันมาแต่เด็กอยากมีบ้านรถ เขาจะมีบ้าน
บ้าน
คฤหาสน์กัน
บ้านรถก็รถบ้านคือกันบ่ บ้านรถก็รถบ้าน
เขาอยากมีคฤหาสน์กันไอ้นี่อยากฝันอยากมีบ้านรถ
เราต้องสานฝันให้จบ
เอาบ้านรถนี่แหละไม่ต้องเอาคฤหาสน์ของเขาดอก
อยู่ไหนมีความสุขก็อยู่ไปแล้วเนาะ
อืม
แต่ขนาดมุนวล ยังอยู่อันตรงน่ะ เถียงหน้าหน่อยนะที่จริงก็บอกให้ไปอยู่ในบ้านเลยบ่เอาบ่มัก ไม่ชอบเลยวุ่นวายไม่อยู่ตรงนี้แบบสบายกว่า
แม่น
ส่วนตัวดี
รู้น้องท่านเก่งมันแกะ3 ชั่วโมง2 มื้อ6 ชั่วโมงนี่แหละเสร็จหมดเลย
แกก็เป็นช่างเนาะ
ตัวน้อยเก่ง
แต่คิดว่าแกไม่ว่าง
เดี๋ยวเราจะมันนี้ลงเสาเข็มให้แล้วก็ให้เขาเฮ็ด
ใส่เสาเข็มใส่
วันอังคาร
อ๋อ
ลงเสาเข็ม
เดี๋ยวเรามาอัปเดตอีกทีนะคะ FC เสร็จแล้วนะคะ บนรถ ทัวร์เนาะนะคะ เราก็มาต่อกันที่ด้านล่างอีกนะคะ เพราะว่าดีเจกำลังติดอีกด้านหนึ่งนะคะ ลมแรงมากค่ะ FC ถ้าชาวต่างชาติก็จะแบบว่าฟีลแบบฟินๆเนาะ แต่สำหรับเรานี่หนาวสั่นนะคะ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝาก FC ทุกท่านกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องมุกตาพาเพลินด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ